แม่ทองแดงเอามากินเงี้ยกันลูกมาวันนี้มา เดี๋ยวสิเกียร์ อาหารเช้าเร็ว ลูกวันนี้ก่อน ออกมาขึ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยรับโชคนะครับตื่นมา หมู่บ้านออกคอกนะครับออกแต่ช่วงกลางคืนพุ่นละนะครับน้ำกับบริน้ำหาดอกเขาก็ดึงยางวนไปวนมาเยอะ แถวนี้แหละนะครับ ไปเห็ดหั่งมองหันมองนี้ ลากงาพาวแหงกัดกอหญ้านะครับมาเห็ดเป็นลั่ง บัดสุดท้ายได้มากันนึกว่าจะออกช่วงกลางวันเมื่อวานนี้นะครับบ่ออกนะครับย่าวมาจนหอดค่ำแล้วก็ ช่วงทุ่มสองทุ่มนี่ยังบ่ทันได้ออกนะครับ ก็บ่รู้ว่าออก ตอนไหนนะครับอาจจะเป็น4 ทุ่ม5 ทุ่มมานะครับ ก็ช่วงเช้า มาเบิ่ง <laughs> ลูกแตกหยาบๆอยู่ <laughs> แดงหมดนะครับลายแสกหมดเลยนะครับเพราะว่าแม่กระแดง พอพันกับบ่าวแผงกระแดงด้วยกันนะครับ มามาดิออกมากินอาหารเร็วลูกมา เดี๋ยวเราก็ไปกินอาหารแล้วก็เอาเขาคอกไว้นะครับเราสิมาจับบ่ลูกที่หลังนะครับเดี๋ยวแม่ไปกินอาหารก่อนนะครับ พาเขาคอกเร็ว